ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวย มื้อนี้พ่อไสวพารวยกะเดินทางมายังที่ อ่าศาลา อ่าเสา ที่มีต้นไม้ อยู่ อ่าเป็นเสาต้นทั้งต้นนะครับเด้อที่ว่าร้อยเก้าต้นนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิมาถวาย อ่ากองผ้าป่าให้กับ เอฟ ซี ที่ฝากเข้ามานะครับสิบห้ากองนะครับนะเมื่อนี้ก็มาฮอดมาถึงแล้ว อ่าคุณ ครับอ่าที่บัดนี้ เอฟ ซี เนาะครับเนาะคุณแม่พัชริน บุญผาวันนะครับเนาะ อ่าถวายผ้าป่าสิบห้ากองนะครับเด้อ สิบถวายผ้าป่าสิบห้ากองเมื่อนี้พ่อไสวก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับเนาะ กะสิได้เข้าไปถวาย ปู่เพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นกำลังสิ สร้างกำลังเฮ็ดนะครับเด้อนี่ครับสถานที่นะครับเนาะ ให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาครับ ว่าเพิ่นเฮ็ด เพิ่นสร้างอยู่ตลอดเวลานะครับนี่คือ อ่าเป็น อ่า แห่งใหม่ที่เพิ่นอ่า ก่อสร้างขึ้นมาบัดนี้พ่อไสวกลับมาฮอดมาถึงแล้วครับก็สิได้ มื้อนั้นไอ้ บ่ได้ไปเบิ่งไม้พายนะครับเด้อเอา เฮาถวายปู่กันเนาะครับเนาะค่อยไป เบิ่งไม้พายนะครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งครับ
แต่ถือดีได้เจจินดา
ครับนี่ก็เป็นซองของคุณแม่พัชริน
ซี่
บุญผาวันนะครับเด้อ
ซี่ผู้ใดก็บอก เจจินดาคือตามกันดีแท้
อ่าถวาย สิบห้ากล่องสามร้อยบาทนะครับเนาะ
ตามว่าตั้งแต่ ยาคูแต่ผู้
อ่าพ่อไสวกะเลยเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทห้ากล่องนะครับรวมกันเป็นแล้วก็ยี่สิบกล่องร่วมบุญร่วมกุศลไปกับ เอฟ ซี ที่ฝากมานะครับเนาะพ่อไสวเป็นสะพานบุญให้ที่แท้จริงนะครับเนาะ บาทนี้ก็สิได้มอบให้กับเพิ่นอาจารย์นะครับเด้อเงินถึงเพิ่นเรียบร้อยนะครับเนาะถวายสร้างศาลา อ่า พร้อมๆกันอนุโมทนาสาธุเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ สาธุสาธุ
เจ้าคือร้อน ข้อยคือเย็น ข้อยก็อยากนอนแท้
อ๋อ อ่า ว่า สองเมตรมันก็ก็ได้เลยว่าจะเป็นสองเมตรห้าสิบ
ตรงๆเลยเด้อ
ขึ้นไปถึงพระเขต เขียนพระ ก็สี่คูณสองบอกเขาแล้วก็ช่างเขาทำตามนี้ได้ แล้วก็ อ่ สูงสี่เมตรคือตัวพญานาคและฐาน ผนึกของอันนั้นก็เป็นส่วนของนั้นจากข้างล่างไปถึงข้างบนนี่คือหมายถึงว่า
อ๋อคือรับยากแท้เนาะ
เป็นองค์นาครวมหมดทั้งสิ้นทั้งทุกอย่าง ใช่ไหม จากพื้นเท้าขึ้นมาจนถึงปลายผมถ้าเป็นคน
ข้อยเห็นแต่เลขห้าร้อยเต็มเบิดตา
ใช่ไหม ก็คือสี่เมตร
อืม
อืม
เนี่ยหาดิ
มาเอามาเอาน้ำร้อนมาให้ข้อยแหน่
สี่เมตรแล้วทีนี้เขาจะกว้างหน้ากว้างหลังเดี๋ยวเขา
ห่อน
เอามาโลดเอาเอาเอามาข้อยกินแหน่
จะเฉลี่ยเข้าไปใส่
ท่านกาแฟบ่
ตรงหน้าพระ
ข้อยลุกบ่ได้กินได้เบิด
พุทธรูปนี่คือสองเมตร
เอากาแฟซุปกาแฟไหมไหม
สองเมตรเขาจะใส่เก้าเซน
บ่มีแล้วบ่
และทีนี้เขาจะ เขาจะทัดจากข้างล่างขึ้นไปยืดขึ้นไปคือเป็นองค์พระ ไปถึงเศียรนี่อาจจะเป็นสองเมตรห้าสิบหรือสองเมตรสิบอย่างนี้แล้วเขาก็จะถามเราว่าเขานี่พอไหมยืดขึ้นอีกไหม
ค่ะ ข้อยนอนข้อยนอนลงข้อยหลับตาลงเลขห้าเต็มเบิดตาข้อย
เขาจะถาม
อืม
ห้าหยังเดะ
เราก่อนนะเขาไม่ใช่ว่าเขาจะทำ
เอาอย่าว่าเถอะเว้ยผมได้ซีซีสิบ่ได้หาหา
หลวงตาจะยืดขึ้นหรือหลวง
เอาแม่นอีหลีนี่
จักก็
ตาจะ
ผมไปนั่งวัดป่าเมื่อวาน
ลอยเต็มเบิด
ลด เออของจริง ก็สี่คูณสอง
ตัวเดียวที่
อืม
ห้าตัวเดียว
ในหาตัวเดียว
อืม
อืม หาบ่มีคือหาหยัง
ฮ้วย สิว่าเตะเข้าโกเจ้าของเด้อ
อืมเตะโลดจั่งใดก็เข้าอยู่แล้วล่ะกู
ผู้ข้าก็ปล่อยไว้ห้าหนึ่งอะเนาะ
เออ
แต่ข้อยเห็นห้าลอยสำราบเต็มไปเบิดนี่
อืม
โอ้ยตีนมึนไปเบิดเลยหนาว
หนาว
อืม
หนาววันนี้เนาะข้อยเหี่ยแตกอยู่
โอ้ยเย็นไปเบิดเนาะ พี่น้องเอ้ย ว่าสิกินร้อนร้อนมันก็เย็นเด้พี่น้อง ปิดเถอะแม่เขาสิว่าข้อยเป็นบ้า
อืม
หมดแล้ว ตอบไปแล้ว
แล้วข้อยเป็นผู้เดียวข้อยโลด
วัดป่าโพแสงธรรมนะครับ
อ่อนแอหน่อย คือตัวอวบ อ่อน
ไปพัดจากเล่นน้ำกระโดดตามลงไป
ครับเมื่อคือพอไว้กับผาดบ่ได้มาเบิ่งอยู่ไม้พายเพิ่นว่าอยู่ไม้พายเด้อครับเด้อ อ่ามีตัวเลขอยู่ไม้พายว่าซั่นว่า อยู่ไม้พายอันไหนน้ออันนี้บ่เนาะ อืม อันนี้บ่ ลองเบิ่งกันนะทางใดมี โอ้
อู้นี่ดิพอไหวเห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โธ่ โอ้ เก้าหนึ่งห้าครับ โอ้คันบ่กลับออกมาบ่เห็นอีหลีอะเนาะ โอ้
โอ้ชัดเจนนะครับพอไหว
โอ้ชัดเจนเลย
ชัดเจนนะครับ
ว่าเพิ่นว่าว่าอยู่ไม้พายเด้อว่าซั่นว่า ได้ยินแต่ เอฟ ซี บอกว่าอยู่ไม้พายเบิ่งให้แหน่เด้อว่าซั่นอืม อืม โอ้
อ๋อมีแต่สามตัวแล้วมันบ่ครับพอไหว
มีสามตัวเลยนี่ แม่นเก้าหนึ่งห้าบ่ล่ะหึ เพิ่นว่าเก้าหนึ่งห้าเด้ แม่นเลขเก้าบ่ข้างหน้า
เก้าครับแต่ว่าถ้าเบิ่งเอียงๆ อ๋อ ข้างข้างล่างก็มีด้วยครับพ่อไหว
ข้างล่างมีตัวใดล่ะ
นี่ครับเห็นเลขสี่อยู่ไหนครับ นี่นี่นี่
โอ้ สี่ศูนย์ติ
มีเลขสี่นะครับสี่ศูนย์ไหมครับ
อืมเดี๋ยวจะตั้งกล้องมึงดีๆก่อนเอาเอาบาทนี้ครับ เอฟ ซี เบิ่งก่อนเด้อครับเด้อ เอาเก้าหนึ่งหาอีหลีครับเบิ่งสี่ค่อยชัดเจนเนาะ ยืนอยู่สูงไปแล้วไปเห็น ข้างล่างเป็นตัวหยัง เอฟ ซี เบิ่งก่อนเด้อครับเด้อ เอาข้างล่างนี่เป็นตัวหยังเนาะครับเนาะ เบิ่งเอาอืมก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อ เพิ่นเพิ่นอาจารย์หลวงพ่อเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากให้ ผู้ใดเห็นเนี่ยครับเพิ่นพยายามเอาปิดเอาบังไว้เนาะครับเนาะ แล้วก็มีคนตาดีเห็นจนได้ว่าซั่นว่า อืมก็สิเป็นโชคเป็นลาภนะครับเด้ออยู่ที่ วัด เสาลอยเก้าต้นครับเอา เอา อันนี้ก็มาเบิ่งให้ชัดเจนเนาะครับเนาะบัดนี้เฮากับเบิ่งพร้อมกันไปชัดเจนนะครับเนาะคือวัดนี้เพิ่นกำลังอ่าสิก่อสร้างนะครับเด้ออ่าโดยการก่อสร้างเพิ่นนี่คือเป็นเสาไม้นะครับเสาไม้ขึ้นมามีอยู่ร้อยเก้าต้นเนาะครับเนาะ แต่ว่าอยู่ไม้พายนี่อ่าเป็นเลขเก้าหนึ่งห้าครับ เก้าหนึ่งห้านะครับเด้อ เอฟ ซี ก็เอาไปใช้วิจารณญาณการรับชมเบิ่งครับว่า อ่าเป็นเลขตัวใดเนาะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเห็นสองตัวล่างอีก คือบ่เห็นครับพ่อไสวพารวยบ่เห็นนะครับเด้อสองตัวนี้บ่เห็นเห็นแต่สามตัวตรงๆเลย นะเอากลับไปตัดเหรียญสองตัวนะครับเนาะ เพราะว่าโควิดสิบเก้ามันระบาด อ่ารอบสามเข้ามาแล้วนะครับเด้อโควิดสิบเก้าระบาดรอบสามกันแล้วเฮากับเบิ่ง เอาตัวเลขโควิดสิบเก้านี่แหละเนาะครับเนาะ เอาไปพิจารณามึง เอฟ ซี เข้ามากะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อ อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางซื่อๆที่มื้อนี้ก็ได้นำปัจจัย เอฟ ซี เพิ่นฝากเข้ามาเนาะครับเนาะ มาถวายสร้าง ศาลา หลังนี้พร้อมกับ สร้างที่ต่างๆในในวัดนะครับเนาะก็มอบให้ทางอาจารย์มาที่เรียบร้อยแล้ว เอฟ ซี ก็ไว้ใจได้ครับเด้อ ก็ศีรษะเล็กน้อยเพราะว่าอยู่ไกลเนาะครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่ามันอยู่ไกลครับก็สิมาจากอุดรนะครับเนาะ ก็ได้ มาหอดมาถึงแล้วก็ได้นำปัจจัยของ เอฟ ซี มาถวายให้กับท่านอาจารย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ครับก็คือเป็น คุณแม่พัชริน บุญภาวันนะครับเนาะ กองผ้าป่าสิบห้ากอง พ่อไสวก็เลยเพิ่มไปอีก ห้ากองร่วมกับไปแล้วก็เป็นยี่สิบกองอนุโมทนาสาธุไปพร้อมๆกันนะครับเด้อ อยู่ที่ วัดเสาลอยเก้าต้นครับเสาลอยเก้าต้นนะครับเด้อหนึ่งร้อย ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้านะครับเนาะ แล้วก็มาเห็นเลขที่ไม้พายนี่ก็เป็นเก้าหนึ่งห้าอีกครับ เอา ครับกะมื้อนี้ก็บ่มีอ่าอิหยังมาฝาก เอฟ ซี หลายกันนอกจากตัวนี้แหละครับตัวดีนะครับเนาะเก้าหนึ่งห้าอ่าแล้วก็เสาร้อยเก้าต้นนะครับเด้อเอา เอฟ ซี จงใช้วิจารณญาณการรับชม คืออันนี้เป็นเพียงแนวทางซื้อเนาะ อ่า เอาเพิ่นอาจารย์ เราเข้าไปฟังคำอาจารย์บอกกันครับเนาะครับครับไป ติดตามพ่อไสวไปครับ
แล้วเขาก็บ่มักส่ง
อืม
ถ้าผู้ใดมาส่งเขาเหยียบพร้อม
โอ้ครับ
แต่ว่าพ่อสุโธเขาอยู่
อืม
ก็เคยเข้าพ่อสุโธก็เคยมานี่
ครับครับ
แต่ว่าสมบัตินี่เปิดไว้หลายโกดนี่เลยเปิดไว้ให้เขา
โอ้ครับ
เฮาปิดเลย
ครับอืม
เพราะเฮาเปิดไว้แล้ว
ครับ
เฮาเปิดอยู่ลิ้นเก้าแสกอยู่นี่เปิดแล้ว
อืมครับ
ธิดาเพิ่นกำลังกำลังร่วมตัวกันอยู่ เดี๋ยวองค์ใหญ่แล้วสิมาแล้ว ขนาดทำวัดอยู่บางเทื่อมันนอน มันนอนอยู่ก็เห็นได้แต่ไม่ออกเขาบ่เห็น
ครับ
ทางเงียบๆเขาอยู่ผู้เดียวเขามาแล้ว แต่เขาไปในป่าไปนอนไปนั่งเล่นภาวนานี่เห็นแล้วมาแล้วพวกแก้ว
สิสูบยาได้นี่สูบยาได้บ่ปู่
ได้แต่ว่าไปนั่งทั้งนั้น
บ่ อยู่นี่สูบบ่ได้
แม่น
<laughs> อยู่ที่สูบได้แต่ว่าสูบมันได้
ข้อยสิขายลอตเตอรี่ก่อน
เออ
ข้อยอย่าทายเลาหลาย
เออ
ผมบ่ได้ทายเพิ่นได้เลย
ในในสมัย
เอา
ในสมัยตะกี้
ให้ให้เพิ่นบอกกัน
ผมมานั่งเล่นอยู่ในตะกี้ในห้วย พอเห็นทุกอย่างแล้วเขาบ่ปาก ตั้งแต่เห็นคนมาเขาสิมีคนมาหาเด้อแต่ว่าเขาสิเขาสิบ่รู้จักปู่
อืมครับ
มายังไม่ใหญ่ว่าแต่มาหาปู่ ปู่อยู่กุฏิหลังเพิ่นเด้อว่าซั่น
อืม
เฮาก็ย่างไปซั่น ย่างเข้าไปแล้ว คือว่าปู่อยู่เห็นรองเท้าบ่เห็นว่าก็อยู่อยู่ก็อยู่กุฏิน่ะ
อืม
ครูบาคือว่าปู่อยู่ขนาดนี้ เอ้อก็ปู่ก็อยู่แต่ปู่สิไปไสดอก
<laughs>
อันนี้ว่า ไปไปตามปู่มาเออเดี๋ยวข้อยไปตามปู่เดี๋ยวไปก็ไปพันผ้ายางว่าก็มานั่งเอ้าก็ผู้เก่าตลอดก็ปู่ผู้เก่าเนาะ เออข้อยไปหันมาพี่ก็เป็นปู่ข้อยนั่งอยู่ก็เป็นครูบา
เออครับ
เจ้าว่าเจ้าอยากเห็นกุฏเนาะว่าซั่นก็ไปแตะกุฏปู่อยู่พุ่นว่า
เออ
บ่ได้จะเห็นปู่เด้อล่ะว่าซั่น
เออ
ส่วนมากก็ยามมื้อเช้าแหล้ว
ครับ
แต่ว่ามันสิเทแล้วบ่นี่สองล้านพุ่นน่ะ
อื่นคันหลายสิมาขายลอตเตอรี่เด้อปู่
ฮะ
มื้ออื่น
เฮ็ดหยัง
สิมาขายลอตเตอรี่
มาก็มาตัวสิว่าหยัง
อืม
ลอตเตอรี่ก็เอาไว้ขายแหละ
อืม
ถ้าบ่คันแพงก็เอาเก็บไว้
<laughs>
คันแพงก็เอาไว้ ไปหาซื้อของอยู่ในตลาดเขาเจ้าโอ้ปูไปซั่นอันนี้ อันนี้จะให้ขน้อยว่าถ้ามันแพงแพงเก็บไว้แล้วไปเฮาเมื่อว่าซั่น
เออ <laughs>
อยากให้ใจเสียปูได้
เออ
เอ้
ใส่อุบายเนาะ
จักบาทแล้วว่าซั่น ห้าร้อยแพงได้ปูว่าซั่น
เออ
เออคันแพงก็เอาไว้ว่าซั่นบ่บ่ขายล่ะจะเอาไว้โลดมันแพงเด้
<laughs>
เห็นบ่ซั่นมูลมังสังขยาแพงเก็บไว้ซั่นตัวบ่
เออ ซุมใดแพงกว่านี้ <laughs>
เออซื้อได้แพง อันนี้เห็นกันแล้วซั่นบ่ เห็นกันแล้วบ่เห็นกันแล้วบ่กับเจ๊จินดา คือว่าเป็นแฟนเฟซอยู่ซั่นคือเบิ่งอยู่ตลอด
พูดจะแน่ว่าอุบาย
แล้ว แล้วมา
โอ้ เปิดตลอด
ให้ผู้ละโกดละโกดแล้วแต่ผู้ใดสิมาเอา
ครับ อืม แล้วแต่
แต่ว่าทางภาคใต้เขามาเอาหลายเทื่อแล้วเขาได้เก้าสิบล้านได้หกสิบล้านสามสิบล้าน
ครับ
แต่เพิ่นเองได้ไปเขียนให้ เขาบ่ได้เกี่ยวได้เพิ่นได้ไปเขียน ไปเขียนให้เขาเองเขียนใส่มือเลยบางเทื่อก็ไปแบบโตเฮานี่ไปเขียน
อืม
ปู่มาแล้วเอามือมามือเขียน ได้เรียบร้อยเอาซ้ำนี่
อืม
บัดนี้ถ้ากิโล ซื้อเก้าสิบล้านแล้วไปซื้อสามสิบล้านมันก็บ่ถึงแล้วมัน
อืม
กิโลเด้
ครับ
ถ้าปรารถนา อย่าลืมได้ว่า ของเขาน่ะคำเดียว จำไม่ลืม คือว่าปรารถนา ปีน จะเอาสามสิบล้านก่อนจังซี่ก็ซื้อจนมันถึงสามสิบล้าน บ่ว่าสิไปหาซื้ออีกสิบสองล้าน
อืม
อีกหกล้านเด้
อืม
ซื้อก็ซื้อตัวนั้นเลยทุกงวด
อืม
ให้มันได้หนึ่งนี่เพิ่น
อืม
บ่บ่คือองค์นั้นเด้ องค์พ่อศรีสุโธ องค์พ่อศรีสุโธยังมีลูกล่ออยู่เด้เพิ่นมีอุบาย อืมเพิ่นยังมีอุบายอยู่ว่าถ้าไม่ได้ผืนใหญ่ยังให้ผืนเล็กอยู่ ผืนเล็กหมายถึงว่าเม็ดน้อยๆนะ อาจจะถือสองตัวตัวหนึ่งจังซี่
อืม
หรือเล่นลิ้นเลขวิ่งจังซี่หรือไปถือน้ำมูจังซี่
ครับ อืม
อันนี้เพิ่นนี่หนึ่งเดียวได้ ข้าท่านสิว่าองค์ดำบ่ซั่น
อืม
ผู้นี้รักษาพุทธศาสนาก่อนหมู่ พ่อศรีสุโธนี่ทำผิด ทำให้เมืองหนองหานล่ม
อืม
อืม พอองค์ดำเนี่ยแล้วย่านย่านหมู่นี่เสียย่านเสียหมู่ ก็เลยเอามาให้ เข้าในพระพุทธศาสนา
ปู่อั่น เพิ่นมีนามว่า
ก็เลยเป็นวิรูปักเข
อืม อารมณ์โอเค
นาคาธิบดี
อืม
พ่อศรีสุโธ
ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรา
ผู้องค์ดำเนี่ยเพิ่นเพิ่นเก่ง เพิ่นมัจจิริน
เพิ่นชื่อว่าจั่งซั้น
ชื่อเพิ่นนี่ ชื่อเพิ่นนี่ ศรีตะบูนกับแม่น โคตรกับแม่น ชื่อเพิ่นเพิ่นหลายเพิ่นหลายพระราชาเพราะว่าตั้งแต่ผู้น่ะพ่อใหญ่ที่ตั้งแต่พระเจ้าที่พังก่อนลงมา
ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรา
แต่ยังไม่ได้ถือ พยากรณ์เมื่อก่อนน่ะบัดนี้เพิ่นถือพยากรณ์แล้ว มันก็พอจีโทนี่ก็จะได้เป็นพระพุทธเจ้า
ครับ
ในอันดับต่อไป พระ
อืม
ภัทรกัปนี้ก็มีห้า อันอันนี้ เฮาเห็นมาเนี่ยเฮาเห็นแต่ โดนๆเฮาเป็นคนเห็นตั้งแต่เฮา เป็นเด็กน้อยเห็นอยู่ในโขงนี่ก็หลาย
อืม
ลูกแก้วนี่ซะแต่เฮาสิเล่น
ครับ
เฮาไปดึกถิ่มก็มีเพราะว่ามันหลายมันกอง บางทีเฮาก็ไปค่อยค่อยขึ้นมาก้อนใหญ่ๆซ้ำ เอามาเบิ่งนั่นเถอะ ซองเบิ่งไปเห็นตั้งแต่คือมีงูน้อยมีหยังไหล จับย้อนถิ่ม
อืม
บ่งามบ่ตัวใหม่มันมีเปรี้ยวนะ
อืม
หาเอาตัวใหม่มันบ่มีบ่นอนอยู่ไสอีกนอ เล่นอยู่จังซั่นเด้เล่นผู้เดียว อืมเห็น บางเทื่อนี่เห็นคือปลาลดนี่อยู่ในน้ำมองดูแต่ตัวยาวตัวน้อยตัวเขียว สีชมพูมีเบิดทุกสีอันนี้เป็นคือ เขาเรียกว่ามัจฉาคือนางเงือกแล้วก็นางพายพายน้ำแล้วก็ลูกน้ำ
อืม
ลูกน้ำที่เป็นคือคนเนี่ยเป็นคือลูกกอก
ครับ
ความสูงขนาดนี้ นางหัวแดงหัวขาวหัวเหลืองมีเบิด
ครับ
อันนี้ยุรีผี เขาเรียกว่านางอาย จะปิดหน้า
อืม ครับ
มีตัวผู้ตัวเมียมีอวัยวะเพศเหมือนกับมนุษย์เรา ถ้าเมืองลับแลเนี่ยเห็นอยู่สวนทั้งนึงเมืองลับแลแต่มานี่ก็เป็นเมืองลับแล
ครับ
บ้านแต่ก่อนเนี่ย เรียกว่า เมืองพระพญาลับพญาลับเมืองเป็นเมืองพญาลับ อ่า คือเป็นคือเป็นโน่นสาวเอพญาลับสาวเอ เวลานางร้องนางรำเนี่ยจะขึ้นเวทีนี่ก็ต้องมาแต่งตัวอยู่นี่ มองเขาไปบิณฑบาตเดือนนี่แต่งตัวอยู่หัน ใจเอาสอยทองข้อทองคำอย่างอยู่หัน และหน้าที่นั่นเปรตเยอะที่สุด นั่น บ้านนี้กระดูกก็ไปถิ่มใส่ก็ไปถิ่มบ้านเสี่ยงกันเนี่ย กระดูกซุ่มนี่แหละ เอาไปฝังไว้หัน ก็อย่างที่นั่งภาวนาอยู่นั่งอยู่ ว่ามื้ออื่นนี่คนกรุงเทพมาเขาว่าสิพาไปเบิ่งกระดูกบ้านเสี่ยงไว้ ได้ยินในหูนี่ไปเบิ่งหยังกระดูกเจ้าของเขาว่า กองอยู่หั่นกระดูกเจ้าของกี่ศาสตร์กี่เส้นเนาะภาษาเจ้าของอยู่นี่ก็มีเขาว่านั่น อันนี้คือการกระซิบ แต่เรื่องโชคนี่บ่แม่นเฮาสิเป็นผู้ให้เด้ มันเป็นของไผของมันของเจ้าก็เป็นของเจ้า บ่ได้เป็นของข่อยนี่ บัญชีไผบัญชีมันนี่ นี่แล้วแต่เจ้าของสิเปิดได้ <laughs> พอสิโทษแล้วกันแล้วแต่เราเนี่ย เราก็มาจัดคิวซื้ออันนั้นสำนักงานเราได้อยู่หั่น เป็นหยังน้ำคือท่วมก็คนมาขี่ใส่เนาะ ถามเราอยู่เป็นหยังคือเห็นน้ำท่วมมันตะกี้แต่ก่อนมาคือเป็นตำนานน้ำไม่ท่วมคำชะโนด
แปดสองสี่
โอ้กับคนมาขี่มาเหี่ยวใส่กันเน่ามาใส่ก็ล้างถิ่มตัวเราล้างเฮือนเรา
หนึ่งสามห้าศูนย์
ให้มันเป็นตำนานไปเลยบ่ต้องเอาตำนานเรา
เออ
ก็แม่นตัวซุมเจ้าพามาตอนเป็นจังได๋ซั่น ซุมมนุษย์เขาไปน่ะขี่
วัดสุมัง
ถมน้ำลายเหี่ยวขี่เต็มกินเหล้ากองกันอยู่ เมืองเขาเสียบ่บัด
สีสุมาแล้ว
ก็คือเฮาใจงานเนี่ยมีขยงขยากันเน่าล่ะเต็มมีลงสองลงท่านเนี่ย ดูตัวดูหลายเป็นทุกเมื่อมันก็เน่า จมลงไปเลยแล้ววะ เมียนเอาครับ บัดนี้ก็ฟื้นฟูใหม่ องค์ใหม่ก็หลายองค์เก่าก็หลาย แต่ว่าข้อยข้อยบ่แม่นบริวารพญานาคเด้อ
อา
ข้อยบ่เป็นหัวหน้าเขาบัด
อา
หัวหน้ารักษาอีกประตูหนึ่ง ของข้อยมันเป็นนักรบเด้อ
อา
นักรบรักษาเมืองโดยเฉพาะ
<chuckles>
เป็นทหาร
อืม
ฮะ เออ แล้วแต่แล้ว
ให้ถูกรางวัลใหญ่ๆสิได้เฮ็ดบุญหลายหลาย
ศาลาหลังน้อยๆนึงไปนั่งอยู่พุ่นแนมไปทางพุ่น แม่ขาวจมอยู่ปุ่มๆทางพุ่นเจ้าของบ่ได้ยินเสยเอ๊ะแสดงว่าถ้าเว้าพื้นกันนี่อยู่ทางนี้กับทางนั้นบ่ได้ยินกันเด้
เออ
ศาลาหลังน้อย
ครับ
หลังน้อยๆอันซ้ำนี่แหละแต่มาใส่อันไก่มันก็ขวดอันใบตองถมนั่นบ่เห็นละ
<chuckles>
มีคน อืม
ผมบ่ได้คิดว่าสิมาสร้างแบบนี้เด้
ครับ
เพราะว่าหยัง
แต่ว่าพอสร้างแล้วมันความเป็นมาของมันเองมันก็เปลี่ยนไป แต่ว่าถามว่าในนิมิตเห็นบ่เห็น
อืม
เห็นบ่เสาทุกต้นเนี่ยเห็น ถามว่าสัญลักษณ์ที่สร้างแบบนี้แบบนี้บ่แบบนี้ล่ะ
ครับ
ฮะ
อืม
ว่า หนูไปสวดมนต์หนูเศร้าเสีย งานน่ะเกียบบ่รอด
อืม อืม
ป้าที่ตอนเมาเบิดเป็นหยัง บ่ได้แพงเลยปู่
จักแล้วนึกว่ามันแพงแพงก็เอามือหันแหล้ว
บ่ได้แพง
บ่หันไปหาหมู่จักเทื่อไปปูบ่เห็นตัวที่มักจักเทื่อ
ปู่ บ่แพงจักดี
หันไปทางหลังก็ปิดไปเลยปูบ่เห็นมัน
ขายแหม
ก็บ่จักเที่ยว
อืม
บ่มีแพงจักบาท
สิถ้าเอาทีหลังหมู่ดอกให้ลูกศิษย์ลูกหาเปิดไว้ให้ผู้ละโกดละโกดแล้วพากันเอาเบิดโลด ตลอดชีวิตล่ะ
เก้า
แต่ว่าเราสิเอาทีหลัง
เก้าเจ็ดบ่มีศูนย์ทางหน้าเนาะ
มันอั้นแล้ว สิบห้าน่ะ